นิทานไทย
จีนี่จอมแสบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในยุคของอาณาจักรไกลแสนไกล มีเจ้าชายหนุ่มผู้กล้าแกร่งอาศัยอยู่ทว่านี่ไม่ใช่อาณาจักรแห่งนั้น โอ้ย นี่คือปราสาทของนายท่านอลาดินที่15
เรากำลังจะตาย จีนี่ เราใช้พรทั้งหมดไปแล้ว แต่ก็ยังมีชีวิตที่หรูหรา ทีนี้เวลาของเรามาถึงแล้วล่ะ ขอบใจนะที่ไม่เคยหนีไปไหนเลย
นั่นก็เพราะนายท่านถูตะเกียงของบ่าว
<coughs> ไปเถอะจีนี่ เราปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระแล้วจีนี่
แต่ว่านายท่านแล้วบ่าวจะไปไหนล่ะถ้าไม่มีตะเกียง
ก็ไปพักร้อนสักหน่อยสิ ไปเที่ยวรอบโลก ใช้ชีวิตของตัวเองไง แล้วพอเจ้ากลับมา เราก็จะรอเจ้าอยู่ที่นี่ ยังไงล่ะ
แต่ว่า
ไปเถอะจีนี่ ไปซะ
โอ้ไม่นะนายท่าน
โอ้เรายังไม่ตายเจ้างั่งเอ้ย
จะโอ้ บ่ายของวันสดใสวันนั้นผมก็เลยก้าวออกจากปราสาทมาโดยไม่ทันคิดถึงอนาคตไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องไปไหนฮาวายหรือโกอา ผมก็เลย <laughs> ตัดสินใจไปฮาวายเพราะชื่อของมันมีตัวอักษรที่เยอะกว่า โอ้พวก ผมเองเท่านั้นแหละที่รู้ว่ามันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนนะ และเพื่อนเอ้ยมันช่างสวยงามอะไรขนาดนี้
ยินดีต้อนรับสู่หาดฮูลูโปค่ะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
อย่างกับว่าผมอาศัยอยู่ในตะเกียงมาตลอดกาลงั้นแหละคือมันก็จริงอ่ะนะ
คุณคะ
ครับโทษที แล้วแต่คุณจะว่าเลยขอเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดก็แล้วกันนะครับ
<laughs> ที่นี่ประเทศเสรีนะคะ คุณจะทานอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการเลย
และตอนนั้นเองผมถึงกับตกใจ ผมไม่ใช่ทาสรับใช้อีกต่อไป ผมเป็นอิสระแล้วโอ้จีนี่เป็นคนจีนี่ที่เป็นคนโอ้ จะอะไรก็เถอะผมเป็นอิสระแล้วว้าวผมเป็นอิสระ
นี่ค่ะ น้ำมะพร้าวสุดพิเศษแก้วที่ 234 ของคุณนะคะ
อ๋อ คุณนี่เยี่ยมไปเลยเอามาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
นี่มันสนุกมากทั้งชีวิตผมเนี่ยเคยรับแต่คำสั่งแล้วตอนนี้ ผมก็สั่งคนอื่นได้อย่างนั้นเหรอโอ้เดี๋ยวนะ น่าอะไรอะ พวกเขาเต้นระบำ ไหนต้องโชว์สเต็ปหน่อยแล้วว่าเขาเต้นกันยังไง โทษทีตาผมแล้ว โอ้โห ผมไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฮัลโหลนี่มันพักร้อนของผมเลยนะแล้วตอนนี้ผมก็เป็นอิสระแล้ว
เออ ขอบคุณพระเจ้าโอ้
อุ๊ยตายแล้ว ผมก็ทำอย่างนั้นได้เหมือนกันนะที่จริง ทำได้ดีกว่าอีก
ใช่ในฝันไงล่ะ
รอดูก่อนเถอะนะ วู้ฮู้
จริงอ่ะเพื่อน นายพยายามจะขโมยอาหารฉันจริงอ่ะ
โอ้ย
แม่คะ ดูสิคะ พระจันทร์สวยมากเลย
ใช่แล้วจ้ะลูกรัก
หนูหวังว่ามันจะใหญ่กว่านั้นอีกนะคะ
<laughs> เข้าใจแล้วล่ะเจ้าหนูอ๋อ
แม่คะแม่คะ ดูสิคะคำอธิษฐานของหนูเป็นจริงอะ
ดีใจที่ได้ช่วยนะหนูน้อย เอาเถอะ ดวงจันทร์ดูดีทีเดียวนะเมื่อได้เห็นใกล้ๆ ทำไมมันต้องอยู่ไกลขนาดนั้นด้วยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้
โอ้ไม่นะ แรงดึงดูดจากดวงจันทร์ให้เกิดกระแสน้ำระลอกใหม่นะสิ
ผมทำอะไรลงไปเนี่ย
เฮ้เคบับของฉัน
อุ๊ปส์
ผมอยากจะปล่อยคุณไปแต่ผมทำไม่ได้
ฉันก็เหมือนกันทำไมมันยากขนาดนี้
โอ้ไม่นะ มันติดนะอย่ากลัวไปเลยจีนี่อยู่ที่นี่แล้ว
ขอบคุณสวรรค์ฉัน
โอ้ บางทีผมอาจไม่เหมาะกับที่นี่ผมพยายามจะช่วยผู้คนตลอดแต่กลายเป็นว่าผมสร้างความเจ็บปวดซะงั้น ลืมเรียกคนอื่นไปก่อนผมยังสร้างปัญหาให้โลมาเลย โธ่ ผมอธิบายตอนนี้ไม่ได้ผมรู้สึกเลยละตอนนั้นมันราวกับว่า เหมือนว่าถึงเท้าผมเปียกอะผมก็เลยตัดสินใจแล้วว่าพอกันทีกลับไปหา นายท่านจะดีกว่า จนกระทั่ง ผมเห็นเธอ เข้า
อ๋อดูสิเจ้าหญิงแห่งฮาวายเจ้าหญิงอีไลซ่า
เจ้าหญิง อีไลซ่า มันคือรักแรกพบ มันคือความรู้สึกที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อน เหมือนกับว่า ถุงเท้าผมแห้งแล้ว อ๋อ ตอนนั้นเอง ผมก็รู้แล้วว่าเธอเป็นยอดดวงใจของผม จักรวาลพาผมมาฮาวายเพราะเธอ ผมตัดสินใจแล้วละ ผมจะเดินไปหาเธอ และทำให้เธอประทับใจด้วยเสน่ห์ของผม แต่แล้วก็
นั่นเจ้าชายโอตันแห่งดินแดนโอ ใช่ฉันได้ยินนะว่าพวกเขาจะแต่งงานกันเดือนหน้า
ไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ คือ ความรักเนี่ยสร้างคน หรือไม่ก็ทำให้เสียคนได้เลยปัญหาก็คือผมไม่ใช่คน ผมเป็นจิน ถึงเวลาแล้วที่ผมจะไม่ให้คนมาตัดสินโชคชะตาของตัวเอง และผมตัดสินใจ ผมต้องทำให้เจ้าหญิงเอไลซ่าเป็นของผม ไม่ว่ายังไง <laughs>
โอ้ ขอโทษทีครับ บรู บรู
โอตัน
บรู โอ้
โอตัน
โอ้โอ้ โอ้ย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 
โอ้ อะไรกันเนี่ยใครก็ได้ช่วยเขาที
มัน ก็แค่ ของเล่น อะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยงงไปหมดแล้ว
ผมเองก็คิดว่ามันจะ work นะผมนี่ช่างโง่จริง อ่ะเฮ้ เจ้าหญิงไปไหนละวันนี้ ไม่เห็นเธอแถวนี้เลย
ทำไมเจ้าชายโอตันป่วยหนักแล้วสิ เธอดูแลเขาอยู่
โอ้โอ ทำไมเธอต้องไปดูแลเขาด้วยล่ะคิดว่างั้นนะขนาดเธอเห็นแล้วเนี่ยว่าเขาน่ะขี้แพ้แค่ไหน
ที่รักฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณตรงนี้และตลอดเวลาหายไวๆเถอะนะคะ
และแล้วตอนนั้นผมก็คิดได้ว่าตัวเองผิดแค่ไหน ผมรักเอไลซ่าก็จริงแต่เธอรักคนอื่น เธออยากอยู่กับเขา และในฐานะของจีนี่มันคือหน้าที่ผมที่ต้องเคารพคำอธิษฐานของคนอื่น มาถึงเวลาแล้วผมต้องฝังจีนี่จอมแสบในตัวผมไปซะ
โอตัน
<laughs>
<laughs> นี่อย่าสิ
ไร้สาระนะลูกชายเราแต่งงานกับเจ้าหญิงก็เพื่อแค่เราได้ครอบครองฮาวายเขาไม่ได้รักเธอสักนิดเลยนะ
งั้นก็ดีเพราะผมเองก็จัดการประชุมของเขากับพ่อค้าผู้มั่งคั่งที่ต้องการจะลงทุนไอเดียของพวกเขาในฮาวายใหม่นี้ด้วยล่ะครับ
โอ้อลาดินของบ่าว โอตันเป็นเจ้าชายขี้ช่อเหมือนพ่อเขาเลย ผมต้องช่วยเอไลซ่าก่อนที่มันจะสายเกินไป จีนี่จอมแสบจะยอมยืนหยัดไหมล่ะ ใช่แง่ละ สวัสดีครับท่านผมเป็นคนขับรถให้ท่านเองครับ
นายมาสายนะ
ขออภัยด้วยครับท่านรถมันติดซะเหลือเกินนะครับ
ฮะ พาฉันไปปราสาทเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อครับผมจะพาท่านไปนะครับท่านพ่อค้าแค่ไม่ใช่ที่ปราสาทนะครับ แผนการธรรมดามากพ่อค้าจะไปเจอกับโอตันมันก็แค่จะเป็นผมนี่แหละที่เป็นพ่อค้าซะเอง <laughs>
ยินดีต้อนรับครับท่านพ่อค้าหวังว่าการเดินทางคงจะสะดวกสบายนะครับท่าน
อ๋อก็ได้อยู่นะขอบคุณที่สละเวลามาพบนะ ในขณะเดียวกันผมเองก็ต้องมั่นใจว่าเจ้าหญิงเอไลซ่าได้ยินบทสนทนาของพวกเรา
องค์หญิง เจ้าชายขอพบท่านในห้องสีเขียวเพคะ ได้สิจ๊ะ เขาอยู่ไหนล่ะ
โอ้หมายความว่าเจ้าหญิงเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย
ไม่ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานี่ พอฉันแต่งงานกับเธอปุ๊บฮาวายก็จะเป็นของฉันปั๊บแล้วเธอก็จะไม่มีสิทธิ์อะไรอีกทั้งนั้น
แต่งงานกับเจ้าหญิงก็เพื่อความร่ำรวยของท่านเองสินะ <laughs> ชอบท่านจริงๆท่านนี่เหมือนเราเลยแต่ระวังหน่อยล่ะถ้าเธอรู้เข้าสักนิดนั่นนะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเธอน่ารักเดียงสาจะตายไปเธอไม่สงสัยอะไรหรอก
โอตันเหรอ
อ๋อเอลิซาที่รัก เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ
ฉันได้ยินทุกอย่างแล้ว
<laughs> คุยเรื่องอะไรกันอยู่น่ะ
ดูท่าให้ท่านทั้งสองอยู่ด้วยกันไปก่อนดีกว่านั้นเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
คือ
อะไรกันเนี่ย
<laughs> ก็อย่างนั้นเองสินะ เจ้าหญิงเอไลซ่ายกเลิกงานแต่งงานโอตันและพ่อเขาก็ถูกขับไล่ออกจากฮาวาย ผมปล่อยพ่อค้าไปชายคนนั้นไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนผมน่ะเหรอ ผมก็คิดถึงเรื่องที่จะสารภาพรักกับเจ้าหญิงเอไลซ่านะสิแต่จะได้อะไรขึ้นมาผมมันจินนี่ผมไม่อยู่กับที่ผมก็เรื่อยเปื่อย ไปทั่วละโอ้พักร้อนของผมยังไม่จบหรอกนะ ไว้เจอกันที่จุดหมายปลายทางหน้าและกว่าจะถึงตอนนั้น
โอ้ฉันเป็นงี้นานขนาดไหนแล้วเนี่ย โอ้
โอ้โอ้อุ๊ปส์โอ้